คลิปนี้ครับเป็นการรีวิว Erling Braut Haaland ปี ยี่สิบสี่ ที เอส บวก ห้า จากประสบการณ์การเล่นมา ห้าสิบ เกม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่น่าสนใจของฮาแลนด์ปีนี้กันครับ อย่างแรกเลยนะฮาแลนด์ปีนี้เนี่ยจะมีค่าพลังเป็นอันดับที่สองนะ จากทั้งหมด ยี่สิบหก ปีของฮาแลนด์เลย ซึ่งก็จะเป็นรองแค่ปี ยี่สิบสี่ ที วาย เท่านั้นครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่เด่นกว่าปีอื่นๆของฮาแลนด์เลย นั่นก็คือการ์ดนั่นเองครับ การ์ดของปีนี้เนี่ยจะมีความแปลกแล้วก็เท่กว่าปีอื่นๆ พอสมควรเลย ก็ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่านอกจากความเท่ของการ์ดแล้วเนี่ยยังจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะ หัวข้อที่ผมจะรีวิวในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อเหมือนเดิมครับงั้นเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย นั่นก็คือเรื่องของความเร็วนั่นเองครับ แต่อย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะไม่มีการ test speed นะครับ ซึ่งมันก็เกิดจากความผิดพลาดของผมเองครับ ที่ผมเผลอไปลบ footage นั้นไป ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แต่ในนักเตะคนถัดไปเนี่ยจะมี speed test แน่นอนครับ โอเค งั้นเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นของฮาแลนด์ปีนี้กันครับ ฮาแลนด์ปี ยี่สิบสี่ ที เอส บวก ห้าจะมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบสี่ กิโลกรัม รูปร่างหนาแบบพิเศษ ถนัดเท้าซ้าย ห้า เท้าขวา สี่ แล้วก็มีพลังแฝงเนี่ยมาให้ สอง อันเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือ Speed Dribbler แล้วก็ Power Header ซึ่งก็น่าเสียดายนะ น่าจะมี Finish Shot เข้ามาให้หน่อย ปีนี้จะได้ดูมีอะไรกว่าปีอื่นๆบ้างนะ ส่วนค่าความเร็วเนี่ยที่บวก Full Team แล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับ ส่วนสปีดต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ด้วยความเร็วขนาดนี้นะ ก็ทำให้ฮาแลนด์ปีนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีส่วนสูงที่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่มีความเร็วเริ่มต้นเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ จะเป็นรองแค่ฮาแลนด์ปี ยี่สิบสี่ ที วาย กับยอดมนุษย์ ที เอ็ม นั่นแหละนะครับซึ่งในการเล่นจริงของฮาแลนด์ปีนี้เนี่ยมีทั้งประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ขัดใจมากๆไปพร้อมๆกันเลยครับ งั้นเรามาดูเรื่องดีๆกันก่อนละกันครับ ต้องบอกว่าเป็นฮาแลนด์ปีที่สามารถทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนได้เล่นฮาแลนด์แบบที่มันควรจะเป็นครับ เพราะว่าฮาแลนด์ปีเก่าๆที่ผมเคยใช้งานไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกปี FC ปี ยี่สิบสอง ยูฟ่าที่เคยรีวิวไป หรือว่าปีใหม่ๆที่ผมยังเล่นอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือปีบัลลงดอร์พวกความเร็วแล้วก็การออกตัวเนี่ยมันจะไม่จัดจ้าน แล้วก็จะย้อนแย้งกับค่าพลังที่ให้มานะ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ เอ ไอ หรือว่าเป็นที่นักเตะตัวใหญ่ๆอะนะ แต่จากโดยรวมแล้วการเล่นฮาแลนด์ปีอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ไม่รู้สึกเหมือนได้เล่นฮาแลนด์ที่เราดูในชีวิตจริงสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าปี ยี่สิบสี่ ที เอส บวก ห้า เนี่ยสามารถทำได้ครับปีนี้เนี่ยมีทั้งความเร็วที่จัดจ้านกว่าปีก่อนๆ พวกจังหวะวิ่งแซงกองหลัง จังหวะกระชากหนีตัวประกบ ปีนี้ทำได้เหมือนตัวจริงเลย โดยเฉพาะทางตรงยาวๆ มีพื้นที่โล่งๆให้ได้วิ่งนะ กองหลังเนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์วิ่งตามเลยครับ สำหรับผมเนี่ยเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากๆ เพราะว่าผมก็ไม่เคยจับนักเตะที่มันส่วนสูงเกือบ สอง เมตรนะ น้ำหนักเกือบร้อยกิโลที่วิ่งแซงกองหลังได้แบบนี้ครับ ส่วนเรื่องขัดใจสำหรับผมนะ ก็คือเรื่องของการ first touch ครับไอการ first touch ของฮาแลนด์ปีนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าต้องเสี่ยงดวงบ่อยเกินไปครับ บางจังหวะกด first touch จังหวะแรกปุ๊บกระชากหนีพุ่งเป็นจรวดไปเลย บางจังหวะกลับแตะบอลออกไปอย่างเดียว ตัวไม่ไปด้วยเหมือนโดน stun ไปดื้อๆอะไรแบบนั้นครับ และเป็นแบบนี้ค่อนข้างบ่อยเลย ช่วงแรกๆที่ผมได้เล่นเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงเป็นแค่จังหวะที่พลิกตัวแบบ เก้าสิบ องศาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะแตะบอลลั่นได้ แต่ผ่านไป ยี่สิบสามสิบ เกมแล้ว จะกี่องศาก็แล้วแต่มีโอกาสแตะบอลเสียได้หมดเลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ค่อนข้างขัดใจแล้วก็น่าเสียดายมากๆสำหรับฮาแลนด์ปีนี้ครับ มาต่อกันเรื่องที่สองครับ นั่นก็คือเรื่องของการยืนตำแหน่งแล้วก็การหาช่อง ต้องบอกว่าเป็นปีที่มี เอ ไอ ค่อนข้างฉลาดเลย อย่างจังหวะ Open Play ส่วนใหญ่เนี่ยฮาแลนด์จะเป็นตัวที่ไปยืนปักหลักอยู่ข้างหน้าแถวแถวลายกองหลังเลยครับ จะคอยดึงตัวประกบอย่างพวกกองกลางตัวรับ แล้วก็พวกเซนเตอร์ไปทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่เล่นบริเวณด้านข้างมากขึ้นครับ หรือบางจังหวะฮาแลนด์ก็จะลงมารับบอลด้วย ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ระวังเนี่ยตัวประกบที่ตามฮาแลนด์เนี่ยมันก็จะตามฮาแลนด์ลงมาทำให้บริเวณตรงกลางตรงนั้นเนี่ยเปิดพื้นที่ว่างครับทำให้พวกตัวรุกตัวอื่นๆของทีมเราเนี่ยวิ่งสอดเข้าไปในบริเวณนั้นได้ ก็จะทำให้เกิดสถานการณ์หลุดเดี่ยวได้นั่นเองครับ ส่วนการเล่นเกมสวนกลับฮาแลนด์ก็เล่นได้สบายๆเช่นกัน เพราะว่ามีทั้งการหาช่องที่ดีมากๆ บวกกับความเร็วที่จัดจ้านทำให้จังหวะเล่นเกมสวนกลับจะได้เปรียบสุดๆ และจุดเด่นของฮาแลนด์ปีนี้นั่นก็คือการยืนตำแหน่งในพื้นที่บริเวณกรอบเขตโทษครับ บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายครับฮาแลนด์สามารถทำประตูได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าฮอต เปิดมง การขยับหาตำแหน่งพื้นที่ว่างรอยิง รวมไปถึงการยืนที่มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลา อย่างจังหวะยิงซ้ำดาบสองเนี่ยให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องที่สำคัญที่สุดของกองหน้าเลย นั่นก็คือเรื่องของการยิงครับ มาเริ่มกันกับเรื่องที่ฮาแลนด์ทำได้ดีที่สุดกันก่อน นั่นก็คือการยิงในกรอบเขตโทษครับ การยิงแบบปกติฮาแลนด์จะยิงแรงมากๆ แล้วก็คมด้วย มีค่าพลังการยิงมาให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กับจบสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คือตรงกับค่าพลังเลย สามารถยิงยัดเสาแรกได้แบบสบายๆ และการยิงแบบปกติแรงขนาดนี้การยิงแบบ low driven shot เนี่ยก็โหดเหมือนกันครับ บอลที่ยิงออกไปเนี่ยจะพุ่งแรงมากๆ แรงพอที่จะสามารถยิงหักข้อในมุมแคบๆได้ หรือจะยิงสวนบอลให้รอดผู้รักษาประตูก็ทำได้เช่นกันครับ ส่วนการปั่นในกรอบเนี่ยก็คม บอลพุ่งแล้วก็โค้งหนีมือผู้รักษาประตูแบบพอดีพอดีเลยครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับหนึ่งจุดเด่นของฮาแลนด์นั่นก็คือการเข้าฮอตใช่ไหม ซึ่งการเข้าฮอตเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับการโหม่งกับการวอลเล่ที่ดีด้วย ซึ่งแน่นอนว่าฮาแลนด์ปีนี้ก็ทำได้ดีทั้งคู่ครับ อย่างการโหม่งบอลเนี่ยก็โหม่งแรงสุดๆ สามารถควบคุมทิศทางการโหม่งได้ดี โหม่งซ้ายไปซ้าย โหม่งขวาไปขวา แถมเรื่องการกระโดดเทคตัวแย่งโหม่งก็ทำได้ดี ก็อาจจะเพราะว่ามี พื้นฐานร่างกายที่สูงใหญ่บวกกับมีพลังแฝง power header ทำให้ฮาแลนด์ทำประตูจากลูกโหม่งได้บ่อยมากๆและการยิงลูกวอลเล่ก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันยิงแรงแบบเข้าข้อสุดๆผู้รักษาประตูเนี่ยหมดสิทธิ์เซฟเลยและแทบจะไม่หลุดกรอบเลยถ้าได้จังหวะวอลเล่คือโอกาสเป็นประตูสูงมากๆครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นแค่ในกรอบเท่านั้นนะเพราะว่าการวอลเล่นอกกรอบอันนี้แรงอย่างเดียวครับทิศทางไม่เอาเลยส่วนเท้าขวาข้างที่ไม่ถนัดก็พอยิงได้ครับแต่จะไม่คมเท่าเท้าซ้ายอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดโดนฝั่งตรงข้ามเขาบีบมุมให้ฮาแลนด์ใช้เท้าขวายิงนะผมก็แนะนำว่าให้ยิงยัดเสาแรกไปเลยครับจะยิงปั่นหรือว่ายิงโลก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ยิงหักข้อนะมันจะมีโอกาสเข้าน้อยกว่าการยิงเสาแรกครับต่อกันที่การยิงนอกกรอบครับเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆเพราะว่าฮาแลนด์ปีนี้สามารถยิงไกลได้แล้วครับแล้วก็ยิงดีซะด้วยการยิงไกลแบบเต็มข้อบอลจะพุ่งแรงเข้ามุมได้ดีเลยบริเวณที่หวังผลได้มากที่สุดก็คงจะเป็นบริเวณหัวกะโหลกครับจะเสาไกลหรือว่าหักข้อยิงเสาใกล้ยิงได้หมดเลยมีลุ้นทุกประตูแน่นอนครับส่วนการปั่นนอกกรอบก็ทำได้ดีไม่แพ้กันบอลโค้งค่อนข้างเข้าหามุมซึ่งบริเวณที่หวังผลได้ก็เหมือนกับการยิงแบบเต็มข้อเลยนั่นก็คือบริเวณหัวกะโหลกครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือหน้ากรอบเขตโทษเยื้องๆมาทางขวาของหัวกะโหลกครับหรือที่เขาฮิตๆเรียกกันว่ามุม half space อะไรนั่นแหละเออบริเวณเนี้ยก็จะหวังผลได้เหมือนกันครับและสุดท้ายของการยิงก็คือเรื่องของฟรีคิกยิงแรงอย่างเดียวครับไม่เอาทิศทางอะไรเลยก็ขอไม่แนะนำให้เอาฮาแลนด์ไปยิงแล้วกันนะครับ มาต่อกันเรื่องที่สี่ครับนั่นก็คือเรื่องของการส่งบอลเรื่องการส่งบอลสั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับส่งได้ปกติเท้าซ้ายก็จะแม่นกว่าเท้าขวาเล็กน้อยการใช้เท้าขวาเนี่ยอาจจะต้องหันหน้าตรงไปหาเพื่อนร่วมทีมที่เราต้องการจะส่งนิดหนึ่งครับส่วนการแทงบอลเนี่ยด้วยความที่เป็นกองหน้าตัวเป้าจึงมีจังหวะที่ต้องพักบอลให้เพื่อนเลยจะมีจังหวะให้แทงบอลให้เพื่อนอยู่บ่อยครั้งแล้วพี่แกเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้ซะด้วยครับน้ำหนักการแทงบอลเนี่ยกำลังพอดีเลยไม่ล้นแล้วก็ไม่เกินจนเกินไปส่งให้เพื่อนเล่นบอลต่อได้ง่ายมากๆครับและยังไม่หมดครับปีนี้เนี่ยยังสามารถเปิดบอลได้อีกด้วยครับถึงจะไม่ได้ดีมากบอลไม่ได้ล็อกเข้าหาเพื่อนอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบเปิดเบี้ยวเปิดล้นอะไรน้ำหนักที่เปิดไปเนี่ยกำลังดีบอลโค้งเข้าในกรอบเขตโทษทำให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสโหม่งหรือว่าเข้าฮอตได้ครับแต่ถ้าจะให้แม่นยำขึ้นผมก็แนะนำว่าให้เปิดแบบเลียดจะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ห้านั่นก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลกับความคล่องตัวครับฮาแลนด์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เล่นสนุกเลยครับด้วยความที่เป็นกองหน้าเป้าที่มี speed dribbler พวกจังหวะการหันหน้าหันหลังพลิกตัวจากข้างหลังไปข้างหน้าเนี่ยมัน ไม่ค่อยหน่วงแล้วก็ไม่อืดอะไรขนาดนั้นครับ ถึงจะตัวใหญ่ก็ตาม แต่ก็การบังคับเนี่ยติดนิ้วใช้ได้เลย ส่วนการเลี้ยงบอลกับการไปกับบอลค่อนข้างเร็วเลย บอลติดเท้าได้ดี อาจจะมีอาการแตะบอลลั่นบ้างนิดหน่อยครับ ด้วยความที่เป็นกองหน้าตัวใหญ่นะ ถ้าเกิดเราใช้ปุ่มเลี้ยงบอลเข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ลงได้ครับ ส่วนการขยับเปลี่ยนทิศทางระหว่างวิ่งเนี่ยก็ทำได้โอเค อาจจะมีความเร็วที่ตกลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เสียจังหวะการเล่นเลยครับ แล้วก็ skill move เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ มีมาให้ สี่ ดาว พวกท่าสำคัญสำคัญในการเอาตัวรอดเนี่ยก็มีมาให้ครบครับ อย่าง fake shot ซีดาน turn การดึงบอล การไขว้บอลไปข้างหลังทำได้หมดเลย แล้วก็การออก action เนี่ยก็ไม่ได้ช้ากำลังดี สามารถใช้เอาตัวรอดได้แบบเนียนตาเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องที่ หก ครับ ก็คือเรื่องของเกมรับ ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมมากๆเหมือนกัน เพราะว่าฮาแลนด์ปีนี้เนี่ยถือว่าเล่นเกมรับได้ดีเกินกองหน้าเลย อาจจะด้วยที่มีแขนขาค่อนข้างยาวนะ สามารถวิ่งไปดักบอลไลน์ส่งบอลของฝั่งตรงข้ามได้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ส่วนการวิ่งเข้าบอลเนี่ยก็ดุดันถึงลูกถึงคนมากๆ เข้าบอลทั้งตัวเลย การเข้าบอลทีนึงเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ต้องมีเสียหลักบ้างแหละ แล้วก็ฮาแลนด์สามารถเอาบอลกลับมาเล่นต่อได้ด้วยตัวเองเลยครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่ง อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นของฮาแลนด์เช่นกันครับ จังหวะเบียดชนหรือว่าโดนกระแทกจากด้านข้างเนี่ยสามารถสู้ได้หมดเลย ถ้าไม่ได้โดนเข้าบอลจากข้างหน้าแบบจังๆนะ คือเสียบอลได้ยากมากๆ มีบางจังหวะนะฮาแลนด์สามารถกระแทกสวนฝั่งตรงข้ามจนหัวทิ่มไปเลยก็มีครับ อันนี้แหละเป็นจังหวะที่เออเราซื้อนักเตะกองหน้าตัวใหญ่ๆมาเพื่อสิ่งนี้เลย อะไรประมาณนั้นรู้สึกแบบฟินมากๆ แล้วก็ความแข็งขนาดนี้เนี่ยการบังบอลก็สุดยอดไม่แพ้กันบังมิดเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้เสียเหลี่ยมไปเองนะ ก็คือแทบจะไม่เสียบอลเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดอ่อนของ ฮาแลนด์ ปี ยี่สิบสี่ ที เอส บวก ห้า กันครับ อาจจะเรียกได้ว่า ฮาแลนด์ ปีนี้เป็นกองหน้าตัวเป้าที่ค่อนข้างจะครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วที่จัดจ้าน การยืนตำแหน่งที่มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลา การจบสกอร์ที่เฉียบคมทั้งในกรอบแล้วก็นอกกรอบเขตโทษ และความแข็งแกร่งที่เรียกได้ว่าชนได้กับทุกตัวในเกมเลย ส่วนจุดอ่อนหรือว่าจุดที่เป็นปัญหาของฮาแลนด์ปีนี้เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือการ first touch อย่างที่บอกไปครับ ที่ไม่มีความสม่ำเสมอ บางครั้งก็ดีแบบได้เปรียบสุดๆ บางครั้งแตะบอลออกไปแต่ว่าไม่วิ่งตามบอลเหมือนโดน stun ไปดื้อๆอะไรประมาณนั้นครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดของฮาแลนด์ปีนี้เลย ส่วนเรื่องอื่นๆแบบพวกการส่งบอลเรื่องความคล่องตัวเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วครับ สามารถเล่นได้ปกติ ก็ถ้าใครนะครับที่อยากได้กองหน้าตัวเป้า ถนัดเท้าซ้ายที่ตัวใหญ่แล้วก็ครบเครื่องเรื่องการจบสกอร์ฮาแลนด์ปีนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ แต่ก็อาจจะติดอยู่อย่างสุดท้ายครับ นั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเอง ราคาฮาแลนด์ปีนี้เขาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรครับ แต่สำหรับคนที่อยากลองเล่นฮาแลนด์ที่มันเหมือนตัวจริงเนี่ยฮาแลนด์ปี ยี่สิบสาม ที เอส บวก ห้า ก็จะตอบโจทย์ครับผม สุดท้ายนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ช่วยเป็นตัวประกอบการตัดสินใจของทุกคนในการซื้อนะครับ ก็คลิปนี้จบแล้วครับผม สวัสดีครับ